ไปในบขสเขาก็ได้ เป็นบขสเขาอ่ะ เขาวิ่งด้านนี้มอเตอร์ไซค์
นี่ไงอาหารเนี่ย ลองไหม
นี่ไง
กินข้าวไหม
ผม กินที่โต๊ะแล้ว ให้เขามา
นี่ทุเรียน
นั่นก็บอกแล้วไงมันมี
ทุเรียนเขาแง่ๆเลย
ทุเรียนน่ะน่าจะทุเรียนเขา
เอาลุยดูเยอะลุย
จะเอาไหมล่ะ
โล โล โล
ฮัลโหล
อร่อยโลห้าสิบบาท แต่ เอาของคุยอร่อยนะ
จำตาจะเร่งตู้
เฮ้ยเลย ยามากิโลเลยมาโล โลยามากิโล
เท่าไหร่
ครึ่งโลเท่าไหร่
หวานไหม
ยี่สิบห้ายี่สิบห้าลองใส่ไงลองใส่
เอาลูกลูกเมื่อกี้เขาคิดตังค์แล้ว
เท่าไหร่
เขาคิดตังค์แล้วลุง
แช่ตู้ตาครึ่งโลเท่าไหร่
โลอ่ะ เอาไปบาท
เอามันช่างสองลูกอ่ะ
อันนี้มันอันนี้มัน
ไม่เอาไปเอาเข้าโรงแรม
อันนี้โลครึ่ง โลครึ่งเลยเจ็ดสิบห้า
โอ้ยทางกลางโอ้ย
ก็ถูกอยู่นะโลครึ่งเจ็ดห้า
แกะได้ไหม
น้องน้องต้องแกะให้ด้วยนะเพราะว่าไม่มีมีด
แตก แตกแล้ว
แตกแล้วก็แกะเอง
แกะเองเหรอ
เอาเข้าโรงแรมได้เหรอ
ได้
เราไปนั่งกินที่หน้าโรงแรม
ปลาช่อนเผา <laughs> อืม ดูรถบรรทุกเขาครับ
อ้าวไข่ตู้เย็นหรือเปล่า
นะ
ไข่ตู้เย็นต่อสองเดือน
ไม่เอา <laughs> ถูกถูกอยู่นะ
เจ็ดสิบห้าบาท ก็อยากกินจังเลย ถูกมากลูกร้อยเป็นลูก แต่ไม่รู้รสชาตินะ
อืม
แล้วกลับไปกินที่โรงแรม
ร้านนี้ทำลาย <laughs> ร้านแลกเงินเต็มเลย
อายุไต
ถ้าเป็นส้มที่เนี่ยน่าซื้อนะ
อ่า เดี๋ยวขากลับแล้วจะได้กลับทางนี้
เออซื้อไว้กิโลไปได้กินเพราะว่ากลางคืนมีอะไรกิน
ไม่มีอะไรแล้ว เอาไปไหนอ่ะ อันนี้เป็นตลาดบขสตอนเช้าก็คึกคักตอนนี้เขาเก็บหมดแล้ว ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ เมื่อก่อนเป็นบขส เมื่อตอนเช้า แล้วก็เป็นที่ขนส่ายสินค้า <laughs> ยามเย็นนะครับ ที่ จังหวัดกอมเลียง เออเอออำเภอกอมเลียงครับ จังหวัดพัตตะบองนะครับ จุดนี้ อันนี้น่าจะเป็นร้านขายของ แล้วจะเล่า
ถ่ายรูปกับทุเรียนหน่อย
อืม ถ่ายให้ไหม
กดให้ได้ใช่ไหมได้ใช่
เออได้แล้ว ไม่ซื้ออะไรแล้ว
ยามแลงไม่มีอะไร ตลาดจะวาย
เอาเอาปลาเค็มไปกินไหมกินเกาเหลาปลาเลือด
อืม